สวัสดีจ้า พินเล่นเลอะเลยเดี๋ยวโดนว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำฉีดล้าง อันขยะเอาผักเปลี่ยน เอาดอกไม้ นี่ฮะว่านหางจระเข้ตอนแรกมันตายแล้วนะ อันนี้พินก็เลยลองใส่ดินมันใหม่อะไรใหม่คือก็มันก็เลยงามขึ้นมาอีกเนาะ นี่ นี่ไฮไลท์ด้วยต้นพริก พินถอนต้นพริกตรง ตรงนั้น นะ ตรงนั้นมา มาใส่นี้เพราะว่ามันอากาศมันเริ่มเย็นแล้วอะเราพริกมันก็ กำลังเป็นดอกอะไรเงี้ย เป็นดอก คิดว่าดอกมันนะ นะ เล็กๆนั่นน่ะ ดอก แล้วก็ใบหัวละพาฝรั่ง ผักชี ไปเรื่อย พินเปลี่ยนกระถางให้ใหม่พินใส่ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน ให้เขาใหม่ เอา เอาง่ายๆจ้ะ แล้วเดี๋ยวกระถางนู้นน่ะว่าจะ ไปหาลือหาเอ่อ เขาเรียกอะไรเม็ดผักบุ้งเออเออดึกฝ่าจะออก <laughs> เม็ดผักบุ้ง มาใส่เอกระถางสีขาว ฉันหน่อยนึงเอาไว้กินหน้าหนาว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนพินยังไม่ปลูกตอนนี้หรอกเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปลูก อ่า หน้าหนาวพินไม่มีอะไรจะทำอยู่ในบ้านเนาะ พินก็จะสนใจดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยสนใจพวก คุยกับผักคุยกับ ต้นพริก นี่ก็ดอกไม้ที่เขาซื้อมาให้น้องขวัญตอนที่ว่าน้องขวัญมาย้ายมาอยู่นี่นะ อืมเขาซื้อมาให้กัน แล้ว พิงก็เลย คิดว่ามันตายแล้วนะก็ไม่ได้สนใจเขาเอาเขา แต่ก็รดน้ำอยู่แต่ก็เป็นบางบางครั้งนะ ไม่ได้สนใจเขาก็ เลยเอาเขาไปไว้มุมตรงนู้น มันก็เลยมันมันก็เลยว่า กูจะตายให้พินไหมโน่ ไม่ตายให้พินดีกว่าพินมันคอยมาคุยคอยมาคุยคอยมาเคลีย แต่ก็ลกกับหญ้าลกอีกฝนมันตกก็ช่วงฝนมันตกชุชุเนาะฝนมันตกบ่อย พินก็ไม่ได้ สนใจอะไรมากมายไง เลยปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยว หน้าร้อนปีหน้า พินก็จะมา นี่ใบเอ่อ ใบสะระแหน่ อันนี้ก็ ต้นหอม นั่นก็ต้นหอม ถ้าภาษาที่นี่เขาเรียกอะไรนะ แกบ แกรบเลิศ อืม แกรบเลิศ ถ้าว่าบ้านเราเขาถ้าว่าแกรแกรบเลิศนั่นมันก็คือว่า บ้านเราเขาเรียกต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะอืม แต่มันไม่ใช่มันเป็นต้นหอมเล็ก เนี่ย หอมใหญ่พิงก็มีแต่ว่าพิงก็บได บไดกินมันละนะต้น เดี๋ยว ปีหน้านางก็เกิดให้ไหมเออพิงก็ว่าเดี๋ยว พิงจะโถมตรงนั้นให้มัน เอ่อเรียกอะไร ให้มันเอ่อ ดินสูงขึ้น คือตรงนั้นมันเป็นแอ่ง สงสัยคนเก่าเขาย้ายไปเขาขุด อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ออก พิงก็ว่าเดี๋ยวพิงจะโถมเพราะว่าจะโกยดินจากทางนู้นน่ะ ทางนู้นน่ะนะ มาทางนี้เพราะว่าทางนู้นเราก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ปลูกอะไรนะ เดี๋ยวดูถ้าปีหน้าพินมีโอกาสได้ปลูกเอ่อฟักทอง เพราะว่าพินเคยปลูกบ้านหลังโน้นนะฟักทองได้กิน ให้ดูโอกาสถ้าว่านั่นไปพินก็จะถางหญ้าแถวตรงนั้นออก ถากไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเม็ดฟักทองเสียบเสียบเสียบเลยให้มันเลื้อยไปมันตามชาติของมันเนาะ อืม นี่แหละ ชีวิต ของพิน ก็อยู่อยู่กับต้นไม้ดอกไม้ เออ แต่ว่าทำถ้าว่าแฟนคลับบอกทำไมแม่พินไม่ตัดละดอกนะพินไม่อยากตัดคือให้มันเป็นดอกไม้สวย พินชอบเนี่ยมันเป็นสีม่วงๆเนี่ย สวย ก็เลยว่าไม่ตัดไม่ตดล็อก ก็ใช้เล็มติดเอาใช้แกะไอ้ใช้ตัดไอ้ที่กิ่งที่มัน อ่าตาย แต่กิ่งที่ไม่ตายก็ปล่อยมันงี้เนาะมันก็สวย เป็นเหมือนว่าดอกไม้ให้เราสดชื่นอะ ปลูกในบ้านอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวพินจะยกเข้าไปก่อนนะแล้วก็ค่อยไปดูกันว่าพินไปไว้ตรงไหนนะ เสร็จแล้วเอามาไว้ ในห้องนอน ก็ดีอย่างหนึ่งมีต้นไม้อยู่ในห้องนอนมันจะได้ มีอากาศ <coughs> ห้องพินมันเย็นด้วยแหละมัน ก็ ถ้ามีต้นไม้มันก็จะอุ่นไง นะ นะ ต้นพริก อีกกระถางสีขาวนั่นยังไม่มีอะไรปลูกเดี๋ยวค่อยไปหามาปลูก นี่แหละก็จะประมาณเนี่ยแหละ อยู่ในห้องนอน อันนี้ก็ โต๊ะ โต๊ะเอ่อคอมเอาไว้ ดูงาน ไว้หาหาหางานในกรมแรงงาน ของหลวงที่นี่นะ พินเอาไว้ ก็เป็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอะไรแล้วก็ซื้อให้ลูกสาวลูกสาวเขาเขาซื้อใหม่ เขาเขาอยากได้ ใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยเออไม่เป็นไรแม่ก็เอาไปก็ได้ ก็เลยว่า เอามาทำเป็นโต๊ะ ไว้ ดูงาน แล้วถ้าวันไหนพิน ไม่มีอะไรทำพินก็จะมานั่งคอม เอ่อ copy เอ่อ YouTube copy YouTube ที่แฟนคลับเขียนนะเนาะ อืมเอามาอ่านให้ Google อ่านให้ฟังเนาะ เนี่ยแหละก็จะประมาณเนี้ยแหละ อันนี้ก็ของไม่ใช่น้อยเนี่ย กระถางเนี่ย ไอ้แกให้มา ตอนแรกพิงก็คิดว่าโอ๊ย เดี๋ยวมันก็คงจะตายแหละมันเศร้าๆรู้สึกว่ามันเศร้าหมองเหลือเกินมันไม่ไอ้นั่นเลย พอปุพอนั่นไปเอ๊ะ มันกลายว่า มันแทงหนอ เนี่ย แทงหนอให้ ก็หลายๆอย่างอยู่ที่พินคิดว่ามันจะตายดูเนี่ย ว่านหางจระเข้เนี่ย เหมือนวันมันจะตายมันก็ไม่ตายมันก็แทงหนอให้อืม นั่นให้ พินก็เลยเอาเข้ามาเดี๋ยวมันมันมันจะหมดหน้าหนาวแล้วนะ เอ้ยว่าหมดหน้าหนาว มันจะหมดหน้าร้อนแล้วโอ้ไปเลยแฟนคลับเอ้ย ยังก็แค่นี้นะคะจบคลิปด้วย ต้นไม้ในห้องนอนพิน